สวัสดีครับ ผมหนึ่งนะครับจากเพจ JT Auto Part นะครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งแตร Fiamm ปลั๊กตรงรุ่นนะครับสำหรับ Ford Raptor นะครับ วันนี้มาดูวิธีการติดตั้งกันว่าจะง่ายแค่ไหนนะครับ ใช้แค่ประแจเบอร์สิบตัวเดียวนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็สามารถติดตั้งแตรตัวนี้กับรถ Raptor ได้แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดนะครับ เราใช้แค่ประแจเบอร์สิบนะครับ แค่ตัวเดียวนะครับในการถอด ซึ่งตัวแตรเนี่ยนะครับจะมีขายึดอยู่สองข้างนะครับ เป็นประแจเบอร์สิบน็อตเบอร์สิบนะครับ แล้วก็มีปลั๊กของมันอยู่แบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วตัว Ford Raptor เนี่ย ตัวแตรนะครับจะอยู่ตรงซุ้มล้อด้านหน้าขวานะครับ ก็จะถอดง่ายนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดกันเลยครับ ใช้ประแจนะครับ ถอดน็อตออกมาก่อนนะครับอ่ะโอเคครับโอเคคลายทั้งสองตัวแล้วก็เอามือหมุนน็อตออกมานะครับ ระวังแหวนนิดนึงนะครับ จะมีแหวนด้วยนะฮะแค่นี้ก็ถอดปลั๊กถอดตัวแตรออกมาได้แล้วนะครับ แล้วก็กดถอดออกมานะครับ ตัวแตรจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถอดแตรเดิมที่ติดมากับตัวรถออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปลั๊กของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแตร Fiamm กันนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจนะครับ จะมีสองตัวนะครับ เสียงสูงกับเสียงต่ำนะครับ ตัวแตรของเขาก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ ตัวแตรจะเป็นแตรเขาเรียกแตรหอยทากนะครับ จะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็วัสดุเป็นวัสดุ เอ บี เอส ตัวนี้เรารับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ถ้าเสียเนี่ยก็คือเราเคลมให้ฟรีเลยนะครับ เราจะมีตัวสติ๊กเกอร์รับประกันติดที่อยู่ ก็จะมีคู่ซ้ายคู่ขวานะครับ แล้วก็ตัวแพ็กเกจก็จะมีตัวน็อตกับตัวขายึดสำหรับไปติดตั้ง แต่ตัวนี้ก็คือเราใช้ขาเดิม เราก็ไม่ต้องใช้ตัวขาที่ให้มา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งเข้าไปกับตัวรถได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งแตร Fiamm เข้าไปกับตัวรถนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้ทำการถอดแตรตัวเก่าของตัวรถ Raptor ออกนะครับ ซึ่งก็เป็นแตรเหล็กนะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะใส่แตรหอยทากของ Fiamm เข้าไปนะครับ ก่อนอื่นก็คือเราเสียบปลั๊กเข้าไปก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ ปลั๊กมันจะตรงรุ่นกันนะครับ เสียบเข้าไปก่อน เสร็จปั๊บนะครับ แล้วก็เอาแตรไปใส่ที่ขายึดนะครับ ใช้แหวนตัวเดิมนะครับ ใส่ไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วแล้วก็ตัวน็อตที่แถมมาให้นะครับ ยึดยังไม่ต้องแน่นนะครับ ยึดเข้าไปก่อน แล้วก็อีกตัวนึงใส่เข้าไปนะครับ เหมือนกันครับ เสียบปลั๊กเข้าไปก่อนครับ อาจจะต้องดัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวแตรมันใหญ่ขึ้น แล้วก็เอาแหวนใส่เข้าไป แล้วก็ตัวน็อตที่แถมมานะครับ สองคันเข้าไป โอเคนะครับก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาใช้ประแจขัน อีกตัวเหมือนกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นแน่นแล้วนะครับเราก็มาจัดตำแหน่งนิดนึงนะครับดู วิธีการนะครับอยากให้ ตัวปากของแตรเนี่ยมันมัน หงายขึ้นนะครับไม่เพราะไม่งั้นเวลาโดนน้ำแล้วน้ำมันจะเข้าไปขังข้างใน นะครับลองให้ มันคว่ำลงนิดนึงประมาณนี้นะครับแล้วก็อยู่สลับกันเวลา นะครับติดตั้งจะได้ไม่ ติดกันนะครับโอเคตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วพร้อมกดทดลองเสียงใช้งานดูนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแตร Raptor นะครับยี่ห้อ Fiamm นะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับตัวนี้เรารับประกันให้หนึ่งปีนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อไปที่เพจ เจ ที Auto Parts ได้นะครับถ้าอยู่บริเวณใกล้ๆนะครับหรือว่าทางผ่านผมสามารถไปติดให้ถึงบ้านได้อันนี้เป็นบริการเราที่ดูแลให้กับลูกค้านะครับก็สามารถทักเข้ามาในเพจแล้วหรือจะสอบถามสำหรับรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ นะครับสำหรับท่านไหนสนใจสามารถสอบถามมาได้เลยนะครับเรายินดีให้คำแนะนำสำหรับรถทุกรุ่นเลยนะครับ